สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ เรามาต่อกันในส่วนที่2นะครับ เรามาต่อในเรื่องของความเป็นสากล globalization นะครับ หมายถึงความเป็นมาตรฐาน standard ระดับโลกนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเป็นสากล เราแบ่งได้เป็นทั้งหมด 3 ปัจจัยนะครับ 1 เราพูดถึงแนวโน้มของตลาดสากล เกิดจากการขยายตัวของตลาดนะครับ กลายเป็นตลาดทุกวันนี้ไม่ใช่เป็นตลาดระหว่างประเทศ ตลาดระหว่างพื้นที่แต่กลายเป็นตลาดโลกแล้วนะครับ อาจจะเกิดจากการพัฒนาของเทคโนโลยีการสื่อสารทำให้ตลาดกลายเป็นตลาดเดียวมีการเติบโตมีการขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ 2 แนวโน้มของสินค้าสากลหรือผลิตภัณฑ์สากลเนี่ยเกิดจากการที่ว่าคนเนี่ยมีความต้องการสินค้าที่เหมือนๆกันใกล้เคียงกันตอบสนองความต้องการแบบเดียวกันในระดับโลกได้นะครับ อาจจะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับของสินค้าที่เป็นสากลพวกสินค้าเทคโนโลยีนะครับพวก iPhone คอมพิวเตอร์ MacBook ต่างๆ ที่โดยฟังก์ชันหรือว่าการใช้งานเนี่ยสามารถตอบสนองคนได้ทุกคนทุกๆประเทศนะครับ ทีนี้ 3 แนวโน้มของการผลิตแบบสากลเราก็จะไปว่าในเรื่องของมาตรฐานการผลิตการพัฒนาที่นำไปสู่การขยายตัวทางเศรษฐกิจธุรกิจต่างๆนะครับ ทีนี้เราลองมาดูในรายละเอียดนะครับ เรื่องของ globalization เนี่ยตัวแรกเราบอกว่าแนวโน้มของตลาดสากลเราหมายถึงอะไร เราบอกว่าเป็นแนวโน้มความต้องการของผู้บริโภคทำให้ตลาดเนี่ยมันเกิดการขยายตัวนะครับ พอมีความต้องการคล้ายๆกันมีการพัฒนาของช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยทำให้ความต้องการเนี่ยมันสามารถขยายไปได้กว้างขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นตลาดเนี่ยไม่ใช่ตลาดขนาดเล็กก็กลายเป็นตลาดขนาดใหญ่ เช่นเราซื้อขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มนะครับ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ทำให้ตลาดมีการพัฒนาไปสู่ขยายพื้นที่กว้างมากขึ้นไร้พรมแดนมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อมาถ้าเรามาพูดถึงแนวโน้มของผลิตภัณฑ์สากลเนี่ยก็เช่นเดียวกันเราบอกว่าก็พูดถึงสินค้าที่เป็น commodity goods สินค้าที่อุปโภคบริโภคใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งคนมีความต้องการใกล้เคียงกันนะครับ สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องพัฒนาให้เกิดการแข่งขันด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อไปปัจจัยที่สนับสนุนล่ะ และอะไรเป็นตัวส่งเสริมให้เกิด globalization นะครับ เราก็แบ่งเป็น 2 อันเนี่ย อันที่ 1 คือลดลงของอุปสรรคทางการค้าและการลงทุน การที่อุปสรรคทางการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันลดลง เช่น การตั้งกำแพงภาษีนะครับ การตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆทางการค้ามันลดลง หมายความว่ารัฐเริ่มมีการส่งเสริมให้เกิดการค้าขายระหว่างประเทศมากขึ้น หรือแม้กระทั่งว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันอำนวยมากขึ้น ผ่านแอปพลิเคชัน AliExpress Alibaba Shopee Lazada ต่างๆ เหล่านี้ทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อขายสะดวกขึ้นโดยที่ไม่ผ่านตัวกลาง หรือว่ามีต้นทุนในการซื้อขายถูกเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการขยายตัวของตลาดเป็นตลาดระหว่างประเทศเป็นตลาดระดับโลกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อย่างถ้าใครซื้อสินค้าของ AliExpress เนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยถ้าเกิดเราสามารถรอ นานได้หน่อยสินค้ามาจากจีนบ้างฝรั่งเศสบ้างอิตาลีบ้างเรารอนานได้นะครับ สินค้าที่เราได้ก็จะมีราคาถูกกว่านะครับ ก็ทำให้ในกรณีกลับกันถ้าเราอยากเป็นผู้ขายเราก็สามารถขายสินค้า handmade ของเราไปยังตลาดต่างประเทศได้โดยที่ ตัวไม่ต้องมีตัวกลางโดยที่ตัวผู้บริโภคจากต่างชาติเนี่ยสามารถเข้าถึงเราได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชันได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ตลาดมันมีความพัฒนาเร็วเติบโตเร็วเลยเกิดความสำคัญที่เราต้องใส่ใจเท่าทันโลกแล้วก็นวัตกรรมต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับข้อที่ 2 ก็คือบทบาทการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนั่นเอง เราพูดถึงออนไลน์แพลตฟอร์ม เราพูดถึงสังคมออนไลน์ online community ใน Facebook YouTube แอปพลิเคชันต่างๆ ทุกวันนี้ก็สามารถทำให้เราเข้าถึงง่าย ต้นทุนต่ำนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้ มาดูความหมายของชื่อวิชากันนะครับ ถ้าเราพูดถึงวิชา Marketing เนี่ย ตลาดเนี่ย ถ้าใครเคยเรียนเนี่ย เราลองมองย้อนกลับไปก่อนว่า Marketing หมายถึงอะไร Marketing หมายถึงกิจกรรม การกระทำที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคถูกไหม พอผู้บริโภคลูกค้าเราเนี่ยพอใจเราเชื่อว่าเขาจะกลับมาซ้ำ แค่นั้นเองนะครับ นั่นคือหลักของ Marketing คุณทำให้ลูกค้าพอใจ แต่การทำนั้นทำอย่างเป็นระบบ พอคุณทำเสร็จแล้วหวังว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาหาเรานะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หมายความว่าเขาอาจจะไม่กลับมาซื้อเราโดยตรง บางทีเราขายของที่มีขนาดใหญ่มีราคาแพงนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไปแนะนำพ่อแม่พี่น้องคนรู้จักให้กลับมาซื้อสินค้ากับเราได้ในอนาคต นั่นคือเป็นสิ่งที่ทางการตลาดคาดหวังเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเรามาพูดถึงความหมายที่กว้างยิ่งขึ้นเนี่ย เราบอกว่า Marketing ทุกวันนี้มันไม่ใช่ Marketing ระดับ local ระดับท้องถิ่นแล้ว มันเป็นระดับ global หมายความว่ามันเกิดการติดต่อสื่อสารปฏิสัมพันธ์ระหว่าง คนมากกว่า 1 คนมากกว่า 1 กลุ่มมากกว่า 1 พื้นที่มากกว่า 1 ประเทศนะครับ ลองนึกจินตนาการว่าสมมติว่าเราเอาสินค้าเป็นสินค้าผ้าไหมไทยสักตัวหนึ่งนะครับ เราใส่เข้าไปในออนไลน์มีความเป็นไปได้ที่ชาวต่างชาตินะครับ หรือว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะเกิดความสนใจนะครับ มองกลับกันถ้าเรามองในภาพรวมเนี่ยบริษัทขนาดใหญ่เข้ามาลงทุนในประเทศเรานะครับ มีการทำธุรกิจนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องมีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนต่างชาติ คู่ค้าระหว่างประเทศ เป็น partnership ที่ทำงานร่วมกับองค์กรเรา มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ global marketing เนี่ยก็จะเข้ามามีความสำคัญกับเราไม่ว่าทั้ง โดยตรงหรือโดยอ้อมก็ตามนะครับ ทีนี้ตามที่ผมได้พูดเมื่อกี้เนี่ยเรามีคำว่าบริษัทข้ามชาติ เราจะคุ้นเคยกับคำว่า multinational company ก็คือบริษัทที่มีขนาดใหญ่อาจจะมีบริษัทแม่อยู่ในต่างประเทศ เช่นบริษัทแม่ตั้งอยู่ที่อเมริกา แล้วก็มาขยายบริษัทลูกในเอเชีย ในประเทศไทย ก็เป็นหนึ่งในบริษัทลูกของบริษัทที่อยู่ใน ต่างประเทศเช่นเดียวกัน โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงบริษัทข้ามชาติเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่เป็นตัวกำหนดว่าการจะเป็นบริษัทข้ามชาติได้เนี่ยจะต้องมีขนาดกิจการเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วโดยปกติเราก็จะใช้เรียกแทนบริษัทที่มีขนาดใหญ่เข้ามาลงทุน เพื่อให้รู้ว่าบริษัทเหล่านี้นะมีกฎระเบียบมีวิธีการดำเนินการการวางแผนแบบนั้นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีรูปแบบที่ทำให้เราเข้าใจในการทำธุรกิจมากขึ้น ต่อให้เราไม่ทำธุรกิจเองวันหนึ่งเราไปอยู่ในองค์กรของ multinational company แบบนี้ ผมก็เชื่อว่ามันก็สามารถทำให้เรามีความเข้าใจในงานที่เราทำอยู่นะครับ ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ multinational company เราสามารถแบ่งได้เป็นบริษัทที่ ประเทศเป็นเจ้าของกิจการ อย่างเช่นเราบอกว่าบริษัทแม่อยู่อเมริกามาเปิดบริษัทลูกในไทยนะครับ บริษัทแม่เนี่ยเราเรียกว่าบริษัทที่เป็นเจ้าของกิจการ คือ Home Country ก็คืออยู่ในประเทศแม่ประเทศบ้านเกิด แล้วก็มาลงทุนในบ้านเรา บ้านเราก็เป็นประเทศที่เขาเข้ามาลงทุนเปิดบริษัทลูก เราเรียกว่าบริษัท Host Country Host แปลว่าที่อยู่อาศัยก็คือเหมือนมาอยู่อาศัยลงทุนทำธุรกิจอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ทีนี้ เราลองมาดูเพิ่มเติมกันครับ ในภาพรวมนอกจากเราแบ่งตามขนาดและเงินปริมาณของตัวองค์กรแล้วเนี่ย บริษัทข้ามชาติก็มีเกณฑ์อื่นที่เราใช้เป็นตัวชี้วัดได้เหมือนกัน การที่เราจะระบุว่าบริษัทนั้นเป็น multinational company หรือเปล่า เราก็ต้องมาดูว่า 1 มีการดำเนินงานนอกเหนือจากประเทศที่จัดตั้งเป็นบริษัทไหม ก็คือว่านอกจากทำอยู่ในอเมริกาแล้วมีการขยายสายงานมาลงทุนในต่างประเทศไหม มีการมาตั้งโรงงานใน ประเทศกำลังพัฒนาหรือเปล่านะครับ เราอาจจะเคยเห็นข่าวว่า เอ๊ะ ทำไมบริษัทอยู่อเมริกามาตั้งโรงงานในเวียดนาม หรือมาตั้งโรงงานที่จีน หรือแม้กระทั่งไทยเองนะครับ เราลองดูในรองเท้า Nike Adidas อะ หยิบรองเท้าขึ้นมาเปิดจะเห็นลิ้น ฉลากว่า Made in Thailand Made in China อะไรเงี้ย ก็แสดงว่าบริษัทเหล่านี้ก็คือมีฐานการผลิตอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา แต่ว่าการบริหารจัดการก็อยู่ในประเทศแม่ก็เป็นไปได้นะครับ 2 มีสัดส่วนการดำเนินงานในต่างประเทศอย่างมีนัยสำคัญ ก็หมายความว่าโอเคทำไมมันมีสัดส่วนที่การเติบโตนะครับ เช่นอย่างของไทยเองที่เป็นข่าวเนี่ยก็คือว่า CP เนี่ยเป็นบริษัทที่มี Home Country เป็นประเทศแม่อยู่ในประเทศไทยเนอะ แล้วก็มีการขยายตัวไปลงทุนในธุรกิจที่อยู่ในประเทศจีน เซี่ยงไฮ้ ไต้หวันต่างๆ แล้วก็มีบริษัทลูกที่ดำเนินการธุรกิจนะครับ แล้วก็มีการเติบโตจนเขาเรียกว่าเป็นที่สังเกตได้ หรือว่าเป็นที่ รับรู้ได้ว่าโอเคบริษัทนี้เป็นเครือข่ายเดียวกันกับอีกบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ทีนี้สาเหตุที่บริษัทเนี่ยสามารถเป็นบริษัทข้ามชาติได้ หมายความว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราอยากทำบริษัททำธุรกิจระหว่างประเทศอะ เราจะมีโอกาสพัฒนาบริษัทเราให้มันใหญ่ขึ้นไปกว่านี้ไหม ถ้าวันหนึ่งเราอยากเข้าไปลงทุนในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การที่เราจะมีบริษัทใน ขยายธุรกิจไประหว่างประเทศได้เนี่ยอย่างน้อยๆหนึ่งก็คือเราต้องมีทักษะความรู้ความสามารถของผู้บริหาร อาจจะมีความรู้ในตัวสินค้าเฉพาะด้านนะครับ หรือว่ามีความรู้ในตลาดที่ตัวเองเข้าไปทำ เหตุผลหนึ่งที่มีการแบ่งบริษัทแม่และบริษัทลูกคือตัวบริษัทแม่เนี่ยอาจจะมีความชำนาญใน ตัว know how สินค้าของตัวเอง แต่ว่าตัวบริษัทลูกเองก็ตาม อาจจะมีความชำนาญในพื้นที่ในประเทศนั้นๆที่บริษัทแม่อาจจะไม่ได้มีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ ทำให้เกิดการขยายตัวเกิดการดีลธุรกิจการทำธุรกิจร่วมกันระหว่างประเทศเป็นต้นนะครับ 2 ประสบความสำเร็จการดำเนินงานภายในประเทศก็อย่างที่บอกอย่างถ้าเรามองกรณีศึกษาของเถ้าแก่น้อยเนี่ยถ้าในย้อนเวลากลับไปเนี่ยเถ้าแก่น้อยเป็นสาหร่ายทะเลอบแห้งที่ประสบความสำเร็จมากในประเทศไทยเนาะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยตลาดมันเริ่มเขาเรียกว่า market share เริ่มคงที่แล้วนะครับเราอยากได้ยอดขายเพิ่มอยากได้กลุ่มลูกค้าใหม่ก็ต้องขยายตัวไปต่างประเทศนะครับประเทศที่เขาเลือกแรกๆก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนเวียดนามหรือประเทศใกล้ๆที่มีความต้องการพฤติกรรมการบริโภคที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันกับเรานะครับ 3 การขยายตัวของตลาดในต่างประเทศเนี่ย มีมากกว่าท้องถิ่นเห็นไหมถ้าเรามองกลับกัน ประชากรในประเทศไทยมีมากสุดอยู่ประมาณ60ล้านคนแต่ว่าถ้าเทียบกับจีนแล้วเนี่ยโอ้โฮในตลาดจีนยังมีโอกาสที่สินค้ายังเติบโตได้มากกว่าเป็นจำนวนมากดังนั้นก็เป็นโอกาสดีที่จะขยายธุรกิจจากประเทศไทยไปลงทุนในประเทศจีนนะครับโอเค ทีนี้ส่วนที่4ความต้องการ การที่เรามีการขยาย ไปลงทุนในตลาดต่างประเทศเนี่ยเหตุผลหนึ่งคือต้องการที่จะรักษา ส่วนแบ่งทางการตลาดไม่ให้ต่ำกว่าคู่แข่งอาจจะไปเพิ่ม market share ในต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าไปเพิ่มยอดขายต่างๆนะครับ ต่อไปก็เป็นช่วยการลดต้นทุนการผลิตและจัดจำหน่าย อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างของพวกสินค้าเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับต่างๆแม้กระทั่ง Pandora เองนะครับ อย่างแบรนด์ Pandora เป็นแบรนด์เครื่องประดับเนี่ยเราจะเห็นว่าอาจจะมีภาพลักษณ์ว่าเป็นเครื่องประดับส่งขายไปในอเมริกาต่างประเทศยุโรปหรือแม้กระทั่งในเอเชียฮ่องกงก็ตามแต่ว่าฐานการผลิตเนี่ยเขาก็เลือกที่จะมาตั้งโรงงานผลิตอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าด้วยเหตุผลของต้นทุนในการผลิตก็ตามและการใช้คนแต่ว่าสินค้าที่ผลิตได้ในไทยก็ไม่ได้ขายในประเทศนะครับต้องส่งไปขายที่ต่างประเทศก่อนแล้วถึงจะส่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็อาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้บริษัทมีการเลือกที่จะขยายธุรกิจไปทำที่ต่างประเทศด้วยนะครับกรณีศึกษาที่สำคัญเลยเป็นกรณีศึกษาของ CP ที่ซื้อบริษัทผลิตยานะครับผลิตวัคซีนโควิด -19 นะครับหลายคนบอกโอ้โห ทุกคนอาจจะตกใจแต่จริงๆ CP เขาไปซื้อมาเมื่อ 30 ปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็พอดีบริษัทนั้นเนี่ยก็ได้เหมือนเป็นตัวตั้งตัวตีที่ผลิตวัคซีนแล้ว เหมือนว่าเขาก็มีการซื้อเพิ่มดีกว่า เราเรียกว่าซื้อหุ้นเพิ่มในธุรกิจที่ตัวเองได้มีการถือหุ้นอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เป็นต้นก็ทำให้ มีการขยายตัวทางธุรกิจเพิ่มกำลังในการผลิตวัคซีนมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะส่งกลับมาขายในประเทศไทยหรือในประเทศอื่นๆใกล้เคียงด้วยนะครับก็จะมีหลายแบรนด์อย่าง Food Passion นะครับ Food Passion เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยนะครับ เป็นแบรนด์อาหารที่มีบริษัทลูกอยู่ในเครือของ Food Passion อย่างต่ำประมาณ 4 แบรนด์นะครับ แต่ละแบรนด์ก็จะมีเขาเรียกว่า positioning theme ที่เป็นตัวสินค้าเป็นของตัวเอง ล่าสุดเนี่ย Food Passion ประกาศซื้อแบรนด์อาหารเกาหลีปิ้งย่างชื่อ Red Sun นะครับ วัตถุประสงค์ของการซื้อ Red Sun เนี่ยก็คือต้องการขยายตลาดในต่างประเทศ เพราะว่าแบรนด์ของ Red Sun เนี่ยเขาไม่ได้ขายเฉพาะสาขาในไทย เขาขายสิทธิ์แฟรนไชส์ในต่างประเทศด้วย หมายความว่าการที่ Food Passion เนี่ยเข้าไปซื้อ Red Sun Food Passion ได้สิทธิ์ในการจะไปเปิด Food Passion เนี่ยหรือขายแฟรนไชส์ต่อให้คนที่สนใจในส่วนไหนของภูมิภาคเอเชียก็ได้นะครับ นั่นหมายความว่า ในอนาคต Food Passion เนี่ยพอไปเปิด Red Sun แล้วอาจจะมีถือโอกาสนี้พ่วงแบรนด์อื่นๆของตัวเองที่มีอยู่ในมือเข้าไปเปิดร่วมได้ไปพร้อมกับ Red Sun เป็นต้นนะครับ นั่นก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ สำคัญของ Food Passion ในการขยายธุรกิจเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มยอดขายแล้วก็นำแบรนด์อื่นๆของตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดโลกด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกหลายแบรนด์ที่มีการขยายตัวอย่างแบรนด์ของ Uniqlo หรือต่างๆเป็นต้นนะครับ ทีนี้ อยากจะให้นักศึกษาลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ นอกจากสาเหตุที่ผมพูดไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูประโยชน์หลักๆของการตลาดระหว่างประเทศกันดีกว่านะครับ เราเชื่อว่าการทำธุรกิจระหว่างประเทศหรือว่า Marketing ระหว่างประเทศเนี่ยเราช่วยทำให้เกิดความอยู่รอด เพราะบางทีเนี่ยบาง situation เนี่ยพฤติกรรมของคนในประเทศเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าคนในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยยังบริโภคอยู่ก็จะทำให้คนเนี่ย สินค้าเรายังสามารถอยู่รอดได้ ถ้าเรามองกลับมาในเคสของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเราจะเห็นว่าถ้าเป็น10ปีก่อนเนี่ยโอ้โหสาหร่ายอบแห้งนี่เป็นอะไรที่ขายดีมาก แต่พอถึงวันหนึ่งจุดหนึ่งคนเริ่มเบื่อมีตัวเลือกมากขึ้นเนี่ยยอดขายของสินค้าเดิมอาจจะไม่นิยมเท่าที่ควรนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราส่งขายไปในประเทศจีนเนี่ยประเทศจีนยังมีความต้องการผลิตภัณฑ์นี้อยู่เพราะว่าตลาดมีขนาดใหญ่มากอาจจะมีบางคนบางกลุ่มที่ยังไม่เคยทดลองสินค้านี้มาก่อนเลยดังนั้นเนี่ยการที่ไปขยายตลาดระหว่างประเทศก็เป็นโอกาสที่ดีของธุรกิจเถ้าแก่น้อยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันก็ส่งผลปัจจัยด้านอื่นๆด้วยเช่นการเติบโตของตลาดในต่างประเทศการเพิ่มยอดขายกำไร ส่วนแบ่งแล้วก็รวมถึงการกระจายความเสี่ยงของบริษัทด้วยนะครับ แล้วก็ตลาดระหว่างประเทศช่วยธุรกิจขนาด หลีกเลี่ยงการแข่งขันที่รุนแรงในประเทศได้ ก็จะมีหลายแบรนด์ที่ใช้วิธีนี้ไปขยายตัวแล้วก็เติบโตในต่างประเทศแทนที่จะเริ่มต้นในแข่งขันที่มีการแข่งขันรุนแรงอย่างในประเทศไทยเป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของเคสเถ้าแก่น้อยนะครับ เห็นไหม คือเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าวางตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ตัวเองเป็นของฝากสำหรับคนจีนนะครับ ใครมาเที่ยวแล้วก็ซื้อกลับไปเหมือนเป็นของขวัญเป็นตัวแทนเป็นหลักฐานว่าโอเคฉันมีโอกาสได้มาเที่ยวไทยแล้วนะ ฉันซื้อของที่เป็นกิมมิคจากประเทศไทยกลับไปนะครับ นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เถ้าแก่น้อยสามารถอยู่รอดได้ แล้วก็ยังมียอดขายอยู่ทุกวันนี้นะครับ โอเค ก็อาจจะเป็นประโยชน์จากยอดขายกำไรนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้อีกประโยชน์หนึ่งจากการขยายธุรกิจทำตัวเป็นตลาดโลก หรือว่าการที่มีตลาดมีขนาดใหญ่เป็นเรื่องของเขาเรียกว่า economic of scale การประหยัด ต่อขนาด หรือว่าการประหยัดจากขนาดนะครับ คืออะไรนะครับ เราลองนึกภาพง่ายๆนะครับ เราบอกว่าเรามี ต้นทุนนะครับ เราจะขายของเนี่ยต้นทุนการผลิตของเรา เราบอกว่าโอเค ของ 1,000 บาทนะครับ ต้นทุน 10 บาทต่อชิ้นใช่ไหม เราก็สามารถผลิตได้แค่ 100 ชิ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีจำนวนการผลิตที่มากขึ้น ต้นทุนเราต่ำลง เราก็สามารถ มีต้นทุนในการผลิต หรือว่าเราสามารถผลิตสินค้าได้มากยิ่งขึ้นเป็นต้นนะครับ โอเค นอกจากนั้นผมก็ได้โพสต์รายละเอียดเบื้องต้นไว้นะครับ อยากให้นักศึกษาลองไปดูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสั่งการบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งการบ้านของบทที่ 1 ไว้แล้วพิมพ์ไว้ให้ในโน้ตนะครับ ให้นักศึกษาเนี่ยที่ดูคลิปแล้ว แล้วก็ โดยเบื้องต้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับลองหาตัวอย่างของบริษัทที่นักศึกษาคิดว่ามีการลงทุนในธุรกิจระหว่างประเทศนะครับ ลองอธิบายพอสังเขปว่าบริษัทที่นักศึกษาเลือกมาเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปยังไง และมีเลือกการเลือกลงทุนในต่างประเทศอย่างไรนะครับ และอะไรคือประโยชน์ที่บริษัทนั้นๆได้จากการไปลงทุนในต่างประเทศ เช่นได้ประโยชน์จากส่วนแบ่งต่อขนาด ได้กำไรจากต้นทุนการผลิตที่ต่ำลง หรือว่าได้ประโยชน์จากการที่มีกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพิ่มขึ้น ถ้าใครสามารถอธิบายได้นะครับว่าเอ๊ะไอ้กลุ่มใหม่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นกลุ่มแบบไหน มีกลุ่มเป้าหมายยังไง ผมจะให้คะแนนพิเศษ สุดๆไปเลยนะครับ ขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่ตั้งใจฟังจนจบ part ที่ 1 นะครับ ไว้พบกันส่วนที่ 2 ครับ ขอบพระคุณครับ